ได้ดักนกกุ้ม
ความสนุก อ่าครับ
ถึงเราเด็กถึงคิดอุตริว่า เอาไฟล้อมมันดีว่า
อ่า
ไฟกินหน้าก็ไม่เป็นบิมๆเลย
<laughs> ต้องการนกกุ้มตัวเดียว จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงเนี่ยอาจารย์ร้องเพลงช่วงคณะเรียนหรือว่าตอนตอนเรียนจบมาแล้ว
เพื่อนฝูงมันก็อยากจะทำเพลงแต่มันไม่รู้จักห้องอัด
อืม
ผมเพราะว่าผมรู้จักอาจารย์ยงยุทธ
อ่า
วงดำควาน
อืมก็คือกับอาจารย์ยงยุทธนี่คือรู้จักเลยตอนเรียนศิลปะหรือว่าเพื่อ
แกเป็นอาจารย์ฝึกสอน
อ๋อครับ
วิชาภาพพิมพ์
อ๋อครับ
ผมจะนิดแหละ
ครับครับ
พอเราเราพันลำให้แกรอด
<laughs> คือนี่ตัวเรื่องปันละไม้ไอ้รอดเนาะ
โอ้เป็นความภูมิใจนะครูเราพันลำกัน
<laughs> ทำไมครูทำไมครู
ครูแต่ไปครูพิเศษนะอุ้ยซอยละเอียดว่าเข้ายำแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กับตำนานของประเทศไทยอีกท่านหนึ่งนะครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักนะครับวันนี้อยู่กับตำนานเพลงเพื่อชีวิตนะครับอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าสวัสดีคร
น้องัออนกับสวัสดีครับพี่น้องครับ
บ ครับผมครับวันนี้เราจะมาท้าเบื้องลึกเบื้องล่างของอาจารย์ไข่กันตะกี้เป็นมาบรรลือกับว่างยีมาเป็นอาจารย์ไข่ทุกวันนี้เกิดเริ่มต้นจากตรงไหนครับที่ได้เป็นอาจารย์
ชีวิตไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ
ครับ
ธรรมดาสามัญ ที่สุดพอผมเป็นหมอยาแผนโบราณ
อืมครับ
นะครับแม่เป็นแม่บ้านนะไข่นุ่ม
อ๋ออาจารย์ก็อยู่ที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยว
ครับ พอกับแม่ก็คือเดิมพออยู่ที่อู่แหลกวนลัง
โอ้อยู่คนล่างครับ
ครับแล้วก็อพยพนะความรักของหนุ่มสาว
ครับ
ของคนผัวเมีย ก็ไปตั้งกันใน พื้นถิ่นสุดเขตของสงขลา
อืมครับ
ครับติดกับปัตตานีแขวงการทาง
อืมครับ
พอเป็นหมอยาแพทย์โบราณแล้วก็ต้องทำอาชีพเสริมคือตัดผม
ครับ อืม
แล้วก็แม่เป็นแม่ค้า
ครับ
ขายนมขายทุกอย่าง
ครับ
นะครับตามลาดนัดบ้านเรา
อืมครับ
ที่บ้าน จะปลูกทุกอย่างเลย
อืม
เผาถ่านเอง อะไรเองทำทุกอย่าง
อ๋อครับ ครับ
พอ จะว่าทำเลี้ยงหมูกันนะ ทำกอกหมูทำทุกอย่าง
อืม ครับ
แต่แหลกเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวชน
เกิดกรอบมดติดความเป็นปืนบ้านตรงนั้น
ไก่ชนนก
วิธีปืนบ้าน
กรงนกกรงนก
<laughs>
เขา
ครับ
ปลากัดกรอบเม็ด
อืม
ผมเกิดในรอยต่อของซ่องวัฒนธรรมไทยพุทธมุสลิม
ครับ
และเป็นคนปลาซ่องน้ำ
ครับ
เป็นน้ำสุดท้าย กับน้ำแหลกของยุค automatic money
ครับ
น้ำสุดท้ายคือผมเกิดอย่างไม่มีไฟที่
อ
คือืฟ้าใหม่
ม ครับ
เกียงเจ้าพายุบ้านได้ยังบ้านนั้นรวย
ยุคสมัยนั้น
ครับแล้วก็ ชีวิตดีที่สุดคือช่วงที่ผมเด็ก
ครับ
ยังเป็นวัยเยาว์ นะครับ สังคมยัง ไม่แคบ
ครับ
ไม่แหลงบีบ
ครับ
เกิดมาก็ได้ยินเสียงนั่งโมงนั่งลุง
อ่าครับ
นะครับ นั่งคราวหน่อย
อื
นั่งกัน
ม ครับ
นั่งพรมหน่อย
ครับ
เสียงโนรา
ครับ
แววดังที่บ้าน กาโล
อ่าครับ
ลิเกปา นั่นคือรากวัฒนธรรมที่ได้ยินแล้วก็ ลำศิละ
ครับ
ผม เช้าขึ้นมาเนี่ยได้ยินเสียงสวดมนต์จากในในโบสถ์ของ พุทธ
ครับ
เดี๋ยวเสียงละหมาดอาซาน มาในไส้โมก จาก
อืม
มัสยิด
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ร่อมมา
ครับในตอนเรียนตอนนั้นอาจารย์เรียนที่ไหนครับ
เริ่มต้นจากชั้นประถม
ครับ
ที่โรงเรียนบ้านลำไพร
ลำไพร
หลังจากนั้นก็ออกป
อืม
ห้ามาต่อป หกที่โรงเรียนวิริยเทียน
ครับ ครับ
วิทยา แล้วก็ต่อหนึ่งถึงสามโรงเรียนหัดใหญ่วิไลยว
ครับ แล้วตอนนั้นตอนไปมาโรงเรียนชีวิตตอนนั้นใช้ชีวิตเป็นปรือมั้งกับตอนไปมาโรงเรียนเวทนาไหม
ไม่นุกมันกับเด็กตัวไปนี่ครับวัยเด็กเราไม่ค่อยรู้สึกก็ได้นะ
อืม อ๋อครับ
ครับสนเป็นหลักเลย เสือข้าวลบ พวกชาววันยังลบมาดำขี้เป็ด
อ่าครับ
แล้วก็
กะโลนอกตรงเบ็ดตามภาษาเด็กๆครับ
ใช่ โลกกว้างนี่ก็คือสนามเด็กเล่นของเรา
อ่าครับ
ผมเกิดในยุค พระออมศักดิ์ ยุคที่เรามีเพื่อนเป็นของเล่นกันเลยกัน
อืม ครับ
ในยุคสมัยนั้น
อืม
ไปตรงแบกไปลุกปลาไปตีผึ้ง ไปทุกอย่าง
ครับ
ที่บ้าน
อืม
มีเรื่องราว เรื่องราวทั้งสี่มุมเมืองสี่ทิศของที่บ้าน
ครับ
มีงูบองล่างูถวด ปลักพี่ไต่วง
เอ่อ
กอกุลี
เรื่องไหนที่อาจารย์เคยสร้างวีรกรรมไปชุดๆตอนเด็กๆเคยเคยมี อะไรที่อยู่ในความทรงจำอาจารย์ตอนนั้นมั้ง เป็นความสุขความสนุก
ไปดักนกกุ้ม
อ่าครับ
ถึงเราเด็กเนาะ ถึงคิดอุตริว่า เอาไฟล้อมมันดีว่า
อ่า
ช่วงปิดเทอมใหญ่ก็เป็นดูร้อนเนาะ
ครับ
ไข่กินหน้าก็ไม่เป็นวิ่งๆเลย
<laughs> ต้องการนกคุ้มตัวเดียว เอ่อจุดกล้วยลม
เด็กก็มีพุ่งเผือนอยู่นะเด็ก
ครับครับอ่า
ถึงก็มีไอ้หนุนเคยเล่นไหมหนุน
อ่ากับนุนนุนลกนุนลกนุน
ถึงก็ ถึงก็จะมีนี่เป็นเล็กไขว้ข้างใน
ครับ อ่า
มาปักในไม้
ครับครับ
นึงชาย เล็กมีกัน
อ่า
ปั๊บมันจะเป็นไฟประกายขึ้นมา
อ่า
เป็นหนุนก็ไฟกินนะ
อ่า
อ่านกับเม็ดก็ไปครึ่งเหมือนกัน
<laughs> คือจะอยู่กับไฟตั้งแต่เด็กครับ
คือนุกความเป็นเด็กเนาะความซน
อ่าครับ
เราเล่นก้องเล่นเด็ก
ครับ
ๆถ้าลูกค้างเคยเล่นใช่ไหมลูกค้าง
ครับลูกค้างลูกค้าง
ครับ เล่นธรรมดาไม่ได้
อ่า
ต้องข้างกลึง
อืม
ข้างเสือไม้มันแตกง่าย
อ๋อครับ
ซึ่งตะปูต้องตะปูขอนกรีด
โอ้นี่คือชูเจ้าโปเลย
ใช่
ครับ
เราต้องไปห้าเผื่อนบังเอิญเผื่อนพอก็เป็นโรงกลึง เอาไม้ต้องไม้แข้งตามไม้
อืม ครับ
เราต้องใช้ตะปูขอนกรีด
อืม
นะแต่ว่านะความสนของเด็กเรายางปอเท้าใช่ไหมแต่นะมาถึงยางปอเท้าเผื่อนเราไม้ยางตักต้น
ครับ อ่า ครับ
ก้าวไม้ตะโกเนี่ย
อ่า
ต้องเผื่อนไป
ครับ
ต้องไปต้นยาง
อ่า
เอาเชือกไปเอายางมานำยางมาที่ปลายเชือก
อืม
ฟบลงไปนะซึ่งแต่เถวนั้นต้องขึ้นมาในมือให้ได้
อ่า โอ
ถ้ากินข้องเผื่อนต้องกินลงไปข้างหลัง
ครับนี่ในยุคเล่นได้เลยไหมอาจารย์
โอ้ต้องฝึกไหมเลย มันนานแล้วมันลืมไปเม็ดแล้ว
<laughs> ครับ
ใช่ไหมนั่นคือยุค
อืม
บางนู่
ครับ
ใครยิงนกได้ทำบาปขึ้นยังได้แหลกนะ
อ่า
เลือดเอาเลือดนกมาทา ความเชื่อไว้เด็กๆเนาะ
อืมเป็นเครื่องไหม
อาจจะกินเม็ดนะกิน
ครับครับ
ไปลูกปลาไปอะไรกันไปแลกัดเพื่อนกันนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่าครับครับคือหลักเบ็ดเปือนนี่คือปกติ
นั่นคือ ปกติ ปกติ ใครไม่ทำมั่งอะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ตามตามตาม
ทำไหม ยังแต่ใครรู้ไม่รู้แต่ว่า
อ่าครับ
นั่นคือวิธีของยุค
ครับ
ที่ผมเรียกว่าปลาซ่องน้ำ
อ่า
ในเวลาต่อมา
ครับถึงว่าจบตรงนั้นป ห้าเลยเดียวจะเล่นถึงป ห้าถึงไปไหนต่อครับ
ก็มาเข้ามาหาดใหญ่
อืมครับ
มาเรียนที่หาดใหญ่เรียนวิทยาเทียน
ครับ
ปหกอยู่ปีมาเรียนเต็มตัว
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็เข้าไปเรียนมัธยมของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ครับ
จบมสาม
ครับ
ก็มาต่อที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรม
อ
ที่ห้อไกลืนี่แหละ
มครับครับ
แล้วก็มาอยู่ญาติพี่น้องก็อยู่ที่ปูเด็ด
ที่นคร โอ้ครับ
แค่รถบีมเอ็กมีสองคันกับเพื่อนเอียด
ครับ อืม
ขับรถไปมาแต่นั้น ที่ปูเด็ด
ครับ
จากไอ้ชาลากลาง
ครับ
ตรงมีล่าอยู่ล่านี่ไง
อ่าอ่าครับ
ผลทางรถไฟนะ
ครับ
คนละโลกกันเลยนะ
อืม
ใช้ทางรถไฟกันกลาง
ครับ
นี่ฟังปูเด็ดนี่ยังเป็นฟันเบ็ด วิธีเดิมๆหนังแม็ดอุดมสมบูรณ์เบ็ดบานๆ
ครับ ครับ
ความเป็นเมืองเข้าไปไม่ได้เลย
ครับ
แค่แค่ตรงนั้นแต่ตอนทุกวันนี้ไปโอ้ตกใจเลย
อืม
น้นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมาเรียนอยู่สามปี
อืม
ความจนก็ไม่ได้ขึ้นมาต่อเรียนศิลปะต่อปอชังต่อศิลปากรไม่มีตังค์
ครับ
ต้องลบไปที่บ้าน
อืม
นะครับก็ไปเรียนหัวคอยาลาอยู่ช่วงนึง
ครับ
ก็ความที่ไม่ชายลาวก็เรียนได้ไม่ไม่นาน
ครับ
ก็ออกมา ช่วงเวลานั้นแหละเป็นช่วงที่ลอยต่ออายุสิบแปด สิบเก้าปีเนาะ
อืมครับ
ยี่สิบปีช่วงลอยต่อพอดี ก็สเปล่ะ
อืม
แม่ก็ช่วยแม่ขายนมมั่ง
ครับ
ช่วยกวาดผมในบ้านพอมั่งไปหาเครื่องยากับพอมั่ง
อืม ครับ
เพื่อนทำขายมวยก็ไปนุกน่านกับเขามั่ง เพื่อนทำวงดนตรีก็ต้องแต่งต้องแต่งไปบ้าง
อืม ครับ
จนกระทั่งว่า อ่านหนังสือ
ครับ
ฝึกกันไหม
ครับ
ตั้งใจเราจะต้องสอบศิลปากรให้ได้
อืม
สอบพอช่างให้ได้
ครับ
ก็เข้าไปอยู่ในวัด
ครับ
กินข้าววัดอ่านหนังสือในวัด
อืม
จนมาได้กับ อยู่หลังน้อยนะขึ้นรถไฟ
อืม
มาลงหัวลำโพง
ครับแล้วจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงเนี่ยอาจารย์ร้องเพลงช่วงคณะเรียนหรือว่าเอ่อตอนตอนเรียนจบมาแล้ว
ผมไม่ได้ไม่ได้มีปักประเด็นมาเป็นนักร้อง
อืมครับ
ไม่ได้คิดเลยแม้แต่น้อย
ครับ
เพียงแต่ก็คงลงเราทำเพลงมันก็วัยรุ่นทั่วไปทุกยุค
ครับ
ใช่ไหมในทุกวัยรุ่นทุกยุคจะมีกีตาร์
ครับ
กินเหล้าเมายาก็แล้วแต่ก็จะลองลำทำเพลงในแค่นั้นเอง
ครับ อืม
ซึ่งก็ไม่ได้พิเศษเลย
ครับ
ก็ขึ้นมาเรียนที่ศิลปากรมาสอบได้บังเอิญมาสอบได้
ครับ ครับ
ก็มีเพื่อน ที่เรียนกันด้วยกันเพื่อนฝูงมันก็อยากจะทำเพลงกัน
ครับ
แต่มันไม่รู้จักห้องอัด
อ
ผืมเพราะว่าผมรู้จักอาจารย์ยงยุทธ
ม อ่า
วงดำควาน
ครับ
ก็ไปห้าแกแกอยู่ที่บางขุนนนท์
โอ
ให้อาจารย์ยงยุทธแนะนำกับห้องอัด
้ อืมก็คือกับอาจารย์ยงยุทธนี่คือรู้จักเลยตอนเรียนศิลปะหรือเปล่าเพื่อน
แกเป็นอาจารย์ฝึกสอน
อ๋อครับ
วิชาภาพพิมพ์
อ๋อครับ
ผมจะนิดแหละ
ครับครับ
พอเราเราพันลำให้แกรอด
<laughs> คือนี่ตัวเรื่องปันละไม้ไอ้รอดเนาะ
โอ้เป็นความภูมิใจนะครูเราพันลำกัน
<laughs> ทำไมครูทำไมครู
ครูทำไมครูพิเศษนะอุ้ยซอยละเอียดว่า ซอย ข้าวยำแล้วรัก
<laughs> นี่ผมผมบอกงี้ผมมันรุ่นน้องอาจารย์หลายปีช่วงศิลปะผมเรียนศิลปะแต่กำนครกันแต่เรียนได้สองปีครับ
อ๋อ โอ้
ครับ <laughs> ผมเรียนปวชได้สองปี
ยุคยุคผมคือไม้รั่วนะ
แต่ตอนนั้นนั้น อ่าครับแต่ตอนนั้นผมไปอาอาจารย์ไปที่โรงเรียนนั้นตอนนั้นไปกลับไปเยี่ยมโรงเรียนผมเจออาจารย์บอยแต่อาจารย์จำผมไม่ได้ตอนนั้น
อ๋อเออ
มันมันครับ
ยุคผมคือรั่วหลวดน้ำ
ครับ
ไม่มีรั่วปูนนะ
ของผมเป็นปูนไม่แล้วช่วงนั้นผมเรียนครับ
มาเป็นหลวดน้ำเม็ดเลยข้าวออกไรสะดวกมีป่าพักดุงพักบุงถุงวังทอง
อ่า อ่า
นะถุง
ครับ
นาลีมั่งมื่นของเราเราตั้งกันปันนั้นนะ
อ่า <laughs> โอ้ยนี่คือเจียเจ้าพอในยุคนั้น
ยุคนั้นซอยนะครับนาลีมั่งมื่น
ครับอืม ครับ
ยิ่งแมวนี่ รู้สักปลอกวันนั้นแล้วทำในงานนี่
<laughs> อ่าอ่าครับ
กินกินปักบุงกันขี้เคี้ยวไหม
<laughs> เรื่องความที่ว่าต่างบ้านก็ไม่ได้ตรงไรกันเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตรงนั้น
แล้ว ต้องช่วยไหมก็ต้องช่วยส่งแต่ว่ามันหน่อยก็ทุ่งสั้น
อืม อ
ทีหลังผมืว่าอยู่วัดพระธาตุ
ม อืมครับ
อยู่วัดพระธาตุก็ได้ทุนค่าใช้จ่าย
ครับครับถึงแต่จากนั้นเพราะว่ามารู้จักกับห้องอัดเตียนแรกเดียว
ก็แล้วก็ขึ้นมากรุงเทพ
ครับ ครับ
ก็ ผมจบจิตกรรมศิลปากรนะ
ครับ
หลักสูตรห้าปี ตอนแรกว่าจะไปอยู่อเมริกา
อืม ครับ
อยากไป แสวงชีวิตแบบ วัยนั้นเนาะ
ครับ
เห็นรุ่นพีพีก็ไปแสวงความเป็นอเมริกาเป็นสังคมเปิดสำหรับ artist
ครับ
อยากเป็นศิลปินเหมือนอาจารย์กมล
ครับ
ทัศนาชลีเหมือนกับทวันดัชนี
อ่าครับ
แต่ว่าชีวิตก็พลิกผันเราพอแม่แกทำงานคูดเปล่าช่วงเราจะไม่มีลายมือเลย
อืม
แล้วก็ อาจารย์ลุง ผู้มีพระคุณคนที่มันพอคนที่ซ่อนเลย
ครับ
พูด รองศาสตราจารย์ลุงธีรพิจิตร
ครับ
ท่านว่าไปซ่อนไอ้ไข่ฟงก็เรียกชื่อคณะ
ครับ
ไปซ่อนหนังสือ โดยได้ก็ไปซ่อนหนังสือไปแทนอาจารย์โปสุรพลแสนคำ
ครับ
ไปซ่อนที่โรงเรียนสาธิตคณะศึกษาศาสตร์ศิลปากรนครปฐม
อืมครับ
ก็ไปซ่อนหนังสือก่อน
ครับ
ที่นี่ก็บรรดาเพื่อนฝูงที่ไม่อยากทำเพลงหลังจากรู้จักแล้วมันก็ไปกองอยู่ห้องพักครูเรานะ
อ่าครับ
รับหลักการสี่สาม
ครับ
เงินเดือนสามพันกว่าบาท
อ
ไม่เคยืเลื่อเลยเงิน
ม ครับ
ติดลา อยู่กันเต็มเม็ดคลักๆเลยในบ้านพัก
<laughs> ครับ
นะถอซ้อที่ทับแก้ว
ครับ
ที่ศิลปากร ทีนี้ครับมีห้องอัดเป็นโมเละเขามีเครื่องอัดเป็นแปดแทร็ก
อืมครับ
ทำเพลงกันกลับไปอัด แล้วก็ได้แต่แรกเป็นเทคนิคเทปคาสเซ็ตเนาะ
ครับครับ
อยู่ของจัดชัยจุนวัน
ครับ
เป็นนายก ก็ทำเสร็จแล้วมีปอกเทปแล้วก็พิมพ์กันในหลวงพิมพ์ศิลปากรนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ไปให้ออนป้ามันดับเทปเป็นกล้องเป็นกล้องแล้วก็แบกค่ายกัน
ครับ ครับอืม
แล้วก็บังเอิญว่า มีรุ่นน้องที่จบโบราณคดีศิลปากร
ครับ
ผมไปฝากเทปไว้ที่วีลานน้องช่อปทุมทอง
ครับ
คือพี่น้อง ก็แล้วก็ให้ เอาเทปไปฝากแล้วก็รุ่นน้อง ก็เป็นคนเขียนคอลัมน์เป็นอิสระกับบริษัท
อืม
บันเทิงคดีของพี่มโนดตายพอได้ฟัง
ครับ
พี่มโนดชอบ
อืม
ก็เลยเรียกไปคุยเราก็ศรัทธาพี่มโนดเป็นไอดอลหมู่เราอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปคุยกันทีเดียวเอา master ไปเปลี่ยนจากจุดบุปผาแห่งเสียงเพลงเป็นบุปผาชน
อืม
ประมาณนั้น
คือเริ่มเริ่มต้นคือจริงๆแล้วชื่อบุปผาแห่งเสียงเพลงมาก่อน
บุปผาแห่งเสียงเพลง
ตอนนั้นคิดไหมว่าอาจารย์ต้องมาอยู่ในจุดนี้แบบปังขึ้นขนาดนี้
มา ไม่เคยคิด
ครับ
ผมเพราะว่ามาเป็นครูก็แค่นึกว่า เสือส่วนทำสวน
ครับ
ทำกรอบรูป
อ่า นั่นคือฟันแรกเลย
เราก็เขียนรูป เขียนรูปแค่นั้น
ครับ
ใช้เงินเดือนครู
อ่า
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเก็บไว้พนันแล้วก็ทำสวนทำอะไร
ครับ
อาจจะทำร้านอาหารเล็กๆนะครับอยู่ในสวนเราได้วาดรูปทำศิลปะทำกรอบรูปแค่นั้นจริงๆ
ครับ ครับ ถึงทีนี้พอมาอยู่ในจุดของเพลงลาวเทียน มันแตกต่างกับจุดเดิมมากไหมที่อาจารย์คิดว่าเออสิ่งนุ่งฟันฟันของอาจารย์เป็นแบบนั้นแต่พอมาอยู่ที่เพลงเนี่ย คือมันมันเริ่มห้างฟันมาไหมหรือว่าเรายังทำในรูปแบบ
ที่นี่พอเพลงมันเริ่มขึ้นมามีชื่อขึ้นมา
ครับ
ผมมารับมาก่อนผมมารับราชการเสร็จสักสามปีสี่ปี
ครับ
ผมก็ไปลาราชการไปบวช
อืมครับ
เพลงมันจะเริ่มมาให้มาพนัน
ครับ
หัวใจผู้โชว์
ครับครับ
ปีสุมิตรนนท์มานี่กับปียา นะครับธัญญาสังกนิต
ครับ
ปากนั่งตังคูเลย เขาจะจัดลำลึกพฤษภาธมิน
ครับ
จัดกันที่ห้างแดนอาหารนี้ก็ต้องมีเอาเชิญมากว่าก็มีรุ่นน้อง เขาก็พาเราแท้ไปที่ วัดลำไพร
ครับ
ผมว่าอ๋อต้องไปตามเพื่อนเพราะอีกคนคือไอ้ธง
ครับ
มันอยู่ตรงเฟือ
ครับ
ไปปั๊บมันก็แก้ภาพน้ำอยู่ที่บ่อ
อ่า
ก็ตามมานั่นก็คือตั้งจากเทปมันคือเป็นลืมปฐมบทของการออนทัวร์
อืมครับ
ก็ต้องดับทีมมาเราไล่คนเราไม่เล่นดนตรีอะไรไม่เก่งนี่
ครับ ครับ
ก็มา backup ก็เอามีวงจีพีสุมิตรจักคือวงพันธาน
ครับอ่า
ก็มา backup กันมีน้องอู
ครับ
มีน้องเอ็กกัน
ครับอ่าตอนนั้นพี่อูเคยแรงถึงอาจารย์ตอนที่ว่าออกรายการไปอีพีก่อนเรื่องนี้ครับ
นะครับ ใช่ นั่นนะครับก็ว่ากันไป
ครับอ่า
ตอนนั้น ที่ซ่อนศิลปะผมไม่จะคิดว่าซ่อนอย่างเดียวนะผมคิดไปไกล
ครับ อืมครับ
มันเป็นรายวิชาศิลปะอยู่ในโรงเรียนมัธยม
ครับ ครับ
ผมต้องใจให้มันเป็นแผนศิลปกรรม
อืม
เท่ากับแผนวิทย์คณิต
ครับ
ใช้เวลาอยู่หลายปี
ครับ
อันนี้เออมาก็ไม่ได้ on tour ได้หรอกก็เพลงนั้นก็ว่ากันไป
ครับ
ผมก็ทำหน้าที่ซ่อนเป็นฝ่ายบริหาร
ครับ ครับ
เป็นรองผู้อำนวยการเป็นไอ้ต่างๆก็ว่ากันไป
อื ม ครับ
กระทั่งว่า พอจุดการเรียนต่อล่าราชการเรียนต่อปริญญาโท
ครับ
ทำหลักสูตรใหญ่เลยตอนนั้น
ครับ
ผักพวกในในแผนศิลปะได้เป็นผอ
ครับ
จะทำเป็นแผนศิลปกรรม ทั่วจริงๆก็เคยมาแต่ตีหลังเอง
อืม
แล้วก็ค่อยไม่ได้ออกเทปไปออกชัดแล้วก็ออกออกแต่ปีไม่ใช่
ครับ
ห่างกัน สามสี่ปีด้วยซ้ำไป หนึ่งกับสอง
อืม
แล้วก็สามนี่ครับใช้เวลานานมาก
ครับ ครับ
ไม่ได้แค่
เคยเคยมีคอนเสิร์ตไหนที่อยู่ในความทรงจำที่
งานแรกก็คือคอนเสิร์ตที่มสวประสานมิตรกับที่หาดใหญ่
ที่ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทีหลังเราก็มาคิดทำคอนเสิร์ตเองถือระบำสยามทีแอ
ครับ
ที่หอประชุมในธรรมศาสตร์ถือว่าเป็นจุดจุดที่ทำให้เราเดินได้นะ
ครับครับ
เพราะมันเป็นการบันทึกสดในครั้งแรกของวง
อ่าครับ
ช่วงนั้นมันเป็นเทคโนโลยีเป็นแผ่นซีดีล่ะ
อ่าครับ
ทำทำกันแล้วก็ ไม่ใช่เป็นธุรจักรเท่าไรในทัวร์ประเทศไปทัวร์คอนเสิร์ต
ครับ
จำได้เล่นทีได้ปีโลกคนแรกสัก สามโต๊ะได้
อืม
จนว่าคนที่นั่นก็เอาเหล้าจำได้เหล้าเพี้ยว
ครับ
มากินกันก็ใช้เวลาไม่ได้มาง่ายๆก็มีเวลาก็ทัวร์
ครับ ครับ
ก็สอนหนังสือไป
อืม
เพราะผมต้องทำฝ่ายบริหารกัน
ครับครับ
เป็นหัวหน้าแผนหัวหน้าหมวดกันฝ่ายบริหารกัน
ครับ
ทำหลายอย่างต้องควงกะ ทั้งกลางวันกลางคืน
อ่า อืมแบ่งเวลาอาจารย์แบ่งเวลายากนะผมถึง
สอนหนังสือ โอ้ยเหนื่อย
ครับ
ใช่ก็มาเหนื่อยที่เขาเรียกอาจารย์พอเป็นอาจารย์จริงๆพอสอนสอนศิลปะจริงๆในส่วนของทางทางศิลปะทางราชการก็ต้องทำเป็นแผนศิลปกรรมซึ่งไม่ง่ายเลย
อ่าครับ อ่า ครับ ครับ
ตัวอยู่ในสามัญ ทุกวันนี้พัฒนาการของแผนศิลปกรรม เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศละ
อืม
ไปเรียนเชิญไปแล่ได้เลย
ครับ
หนังอ้นไปแล่ได้
ครับ
หนังอ้นก็เรียนศิลปะมา
ครับ
จะรู้ดี
ครับ
skill ต่างๆตอนนี้เป็นท่านเลยนะ
ครับ
ที่จะขยายไปทั่วประเทศ
อืม
อีกทางก็ทำสภาศิลป์แห่งชาติไปกัน
ครับ
ก็เราใช้โมก พวกก้นคำว่ามาริโอน่านี่แหละ
อืม
ก็พัฒนากันมาต่อเนื่อง
ครับ
นะครับยุคเปลี่ยนผ่านจาก ซีดี
ครับ
นะครับคือห้องอัดจากเป็นแมนนวล
ครับ
หรือ อนาล็อกก็มาเป็นดิจิตอล
ครับอ่า
จากแปด track ก็มาเป็นสิบหกสามสิบสองตัวที่โอทำได้
ครับ
ไม่จบไม่สิ้นถูกเสียงในคอมเครื่องเครื่องเดียวทุกไม่ตอนนี้
<laughs> อ่า ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นยุคหล่มสลายของห้องอัดไปซ้ำไป
อ่าครับ
ตัวทุกคนที่มีฝีมือมีความรู้แล้วคนปัจจุบันมีความรู้มันนั่งออนก็มีความรู้เยอะ
ครับ
ใช้เครื่องไม้เครื่องมือกลองตอนนี้ก็ใช้แค่ซิมตัวเดียว
อ่าใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นฟิล์มนะนี่มันคือจุดเปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว YouTube นี่ มีศิลปินทั่วโลกแล่ได้แมทเลยเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดเทียมอยู่นี่เก่งคนแต่แรกละ
อ่า อืมครับ
แต่แรกยุคเด็กแรกยุคพี่แหลมนี่ต้องใช้แกะจากแผ่นพี่ออนสอน
อ่า ครับ
เด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหเรียกกันไฟ เก่งทุกคนนะ
อ่าครับครับ
นี่คือพัฒนาการที่เห็นมา สร้างทศวรรษของมาริวนา
ครับและ
เราก็โตย้ายมาจากหลุนของคาราวาน
ครับ
หลุนพีคาราบาวมู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
เพลงต่างประเทศเราก็ฟัง พวกบ๊อบมาเล่
ครับ
พวกแคปตัน พวก มากนกเพลอ ฟังสารพัดผมไม่มีเหลือลูกถุงชัดทองอับ
อืม
สาริกาผมฟังเม็ด
อืม
อีสานเนื้อกลางใต้เม็ด
ครับ
ผืนบ้านผมฟังเม็ดเลยความเป็นอีเซลเพลงบอกเพลงอีเซลเพลง ทางอีสาน
ครับ
ลำเพลินลำกลอนสโลต่างๆผมฟังเม็ด ที่เป็นผืนบ้านเราฟังทั่วทั่วโลก
อืม ครับ
แล้วก็ฟังความเป็นสตริงความต่างๆแล้วก็วิเคราะห์
ครับ
เพราะผมถือว่าศิลปะมันไม่มีนิยาม
อ่าครับ
แต่มันเป็นความงดงามที่ลงตัวในศาสตร์และศิลป์แขนงนั้น
อื มแต่ถึงกลับมามาริวาน่ามาเพื่ออาจารย์
ตอนนั้นอยู่ชาวบ้านกันอยู่ในวัดชิม
ครับ
มีหนังสือแปลกอยู่
อ่าครับ
มันมีไอ้กอลัมกรอบเล็กๆขาวดำผู้หญิง
ครับ
ถือบองอยู่ตู้
<laughs>
ดูพลัมมันนี่
เกิดสะดุดตาเลยเห็นภาพนั้น
ครับ
ครับ
นางนางกับเพื่อน เขียนว่ามาริโจนาเราไม่รู้แปลอะไรก็ไปเอาดิกชันนารีมาแล้วเอาไปว่ากัญชา
อืม อืม
มาริโจนา เอ็ม เอ มาริ อาร์ ไอ เจ ยูเอ
อ่า
เอ็น เอ มาริโจนา
ครับ
แปลว่ากัญชา
อืม
คำว่ามาริโจนานั่นแหละมาริโจนา
ครับ
คำตัวนั้นมาแพร่งทีหลังมาเป็นจากมาริมาเป็นมาลีมาลีแปลว่าดอกไม้
อ่าครับ
วนหน้าเป็นคำซับแสลงขึ้นมาไหมจะมีหนังสือกฤษปราโมทเขียนวนนั่งอันนี้บรรดาวนหน้าอ้วนมาอ้วนอ้วนเอาดอกไม้มาวนที่หน้าก็คิดแสลงซับขึ้นมาโดยเฉพาะมาลีคือดอกไม้
อืม ครับ อื ม อ่า ครับ
วนหน้าคือคิดแสลงซับขึ้นมาเอง
อื
โดยเฉพาะ
มกับนี่นี่ยังมีอีกหลายคนเข้าใจว่ามาริวาน่าคือคือกัญชานั้นไม่ใช่นะสรุปแล้วว่ามันก็เป็นการ
ได้แรงบันดาลใจจากกัญชา
อ่า
ทีหลังแต่ว่าพอมาชุดหนึ่งสองสามพอสี่สามแล้วเราก็เริ่มมาถัด
ครับ
โลโก้ ใบกัญชาบน
อ่าเป็นแค่แรงบันดาลใจแล้วเอามาเพลงซับไหมอืม
บนวง มาแพร่งจริงๆ จริงๆมาริโฮน่าก็คือบุพภาแห่งเสียงเพลงมันเป็นอาหารใจ
ครับ
แขนงของศิลปะจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตย์วรรณกรรมดนตรีนาฏศิลป์
อืม
คนมีสองอย่างนะ
ครับ
กินอาหารภายนอก
ครับ
กับอาหารภายใน
ครับ
เพลงหนึ่งในในแขนงของศิลปะ
ครับ
คืออาหารใจ
อ่า
บุพภาแห่งเสียงเพลงเป็นอาหารใจคนได้กิน
อืม
คนต้องมีการรดน้ำของหัวใจไว้รอดอาหารเนี่ยของหัวใจอยู่ตลอด
ครับ
คิดว่ามันเป็นบุพภาแห่งเสียงเพลง
อืม ครับนี่คือที่มาของมาริโอน่านะหลายคนผมเองยังเข้าใจว่ายังเป็นกัญชาอยู่เลยนะนี่ทุกวันนี้กันนี่ถ้าอาจารย์ไม่ได้พูดไม่ได้เลยซึ่งตอนนี้อาจารย์ผลงานล่าสุด
ครับ
ทำอะไรเยอะกันเป็น
ตอนนี้ก็มีงานเทศกาลแคมป์ไฟดนตรี
อ่าครับ
ครั้งที่สิบนะดัดปินเทศมีวันที่สองธันวาคม
ครับ สองธันวาคม
มันเป็นเทศกาลประจำปีเนาะ
ครับ
จัดกันที่ฮุกกระพง นะครับที่แนวนี้เราขยายไปเป็นร้อยว่าหลาย
อืม ครับ
นะครับที่อำเภอชะอำเพชรบุรี
อ่าอันนี้อันนี้เปิดได้จองบัตรอะไรยังครับหรือว่า
สองธันวา จองบัตรในในเพจมาลูน่า Official ได้เลยนะเข้าไปได้เลยหรือว่าโทรศูนย์แปดห้าสามเจ็ดสามสี่หกหนึ่งหก
อ่าครับ อ่าอันนี้ก็สามารถเข้าไป
นะครับ นะครับศูนย์แปดห้าสามเจ็ดสามสี่หกหนึ่งหกเข้าไปโทรได้
อ่า ครับ
ทางสองทาง
อ่า
แล้วทางที่สองก็คือเรื่อง ผมทำสภาศิลป์แห่งชาติช่วงโควิด
ครับ
แล้วนี้เหลืองผ่านรัฐบาลตั้งแต่ยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว
ครับครับ
ของท่านชวนแล้ว เหลืองแคว้นในสภาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ เราเดินต่อ
ครับ
เรามีรายชื่อประชาชนเข้าชื่อไม่ต่ำว่าหนึ่งหมื่นชื่อตอนนี้มีชื่อหมื่นว่าชื่อแล้ว
ครับ
เรียบร้อย นะครับเป็นสภาศิลปะศิลปินและวัฒนธรรมแห่งชาติ
ครับ
นะครับชื่อนี้ตั้งโดยป๋าพยับคำพันธ์นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าโครงสร้างเอามาจากอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ครับ
ถึงมาเป็นชื่อนี้เราทำโดยภาคประชาชนเพื่อประชาชนเป็นการรวบรวมสมบัติเก่าของปู่ย่าตาทวดพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับ
ครับ ครับ
นวัตกรรมไหมมารวมกัน
ครับ
ซึ่ง ยังไม่เคยมีมาก่อน
อืมครับ
นะครับในส่วนอัลบั้มแล้วก็ปีหน้ามันครบสามสิบปี
ครับ
เพราะเราเกิดปีสามสิบเจ็ด สิบเอ็ดกคสามสิบเจ็ด
ครับ
ปีหน้าหกเจ็ดก็สามสิบปีพอดี
ครับ
เตรียมชื่อชุดไว้ว่าอย่าสิ้นหวัง
อืมครับ
อัลบั้มที่เตรียมทำอยู่ตอนนี้อย่าสิ้นหวังพอมนุษย์เราอย่าสิ้นหวังอย่างเดียวนี่
ครับ อ่าครับ
มันก็มีหวังอยู่แล้ว
ครับ
นะคิดว่าถ้าเพลงนี้เราสามารถให้ พรรคพวกเราที่เป็นพันธมิตรเอาดนตรีเอานู่นนั่นนี่มา
ครับ
เล่นต่างๆ
ครับ
ผมว่าคนผิวเรื่องเราจะบอกคนทั้งโลกอย่าสิ้นหวังนะ
ครับ
เช่นเห็นไหมมีสงคราม
ครับ
ครูเสดครั้งที่สี่นะ
อ่าครับ
ปาเลสไตน์อิสราเอล
อ่าครับ
หลบกันระหว่างอเมริกาที่ห้างกลางนึงอิสราเอลยิวอีกกลางอะ
ครับ ครับ
รัสเซียจีนซึ่งเป็นปกติของโลกมนุษย์
ครับ
เสื้อช่องตัวไหนทำมาถึงเวลามันก็เสื้อเก่าเสื้อไหมมันก็หลบกันโดยปกติ
ครับ อ่าครับ
ธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ไม่ว่าโควิด ไม่ว่าจะเรื่องภัยแรงหนึ่งทั้งเม็ดของมนุษย์โลก เราบอกมนุษย์โลกในทุกเผ่าพันธุ์ทั้งเจ็ดทวีปว่าอย่าสิ้นหวัง
ครับ
อย่าสิ้นหวัง
อืม
ครบรอบสามสิบปีไม่แล้วนะที่ทำทำงานอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวลองติดตามติดตามนะครับนะเดี๋ยวก็มีผลงานมาเรื่อยๆอยู่แล้วในของอาจารย์ไข่อยู่ตลอดสุดท้ายนี้อาจารย์ไข่อยากฝากอะไรถึงคนดีเล่และก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ไข่มาตลอดครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ พี่เพื่อนน้อง ในสายทานเพลงด้วยกันนะครับ
ครับ
ที่โอบอุ้มอุ้มชู นะครับ ผมว่าศิลปินเปรียบเหมือนเรือ แฟนเพลงหรือ เอฟ ซี เปรียบเหมือนน้ำ ถ้าเรือไม่มีน้ำเรือแห้งและผุเปื่อยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการทำงานให้ดีที่สุด
ครับ
ให้ดีที่สุด ทำในหน้าที่เราให้ดีที่สุด ตลอดเวลาไม่ว่าจะเรื่องเพลง ไม่ว่าจะเรื่องการแสดงบนเวที หรือการใช้ชีวิตข้างหลังทุกอย่าง มันจำเป็นต่อเนื่องอยู่ทั้งเม็ดเลย แล้วก็สำคัญคือขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจกันและกัน ใช้เพลงเป็นสื่อแทนเรื่องมิตรภาพ นะครับบางบทเพลงทำแล้วให้มีความหวังในชีวิต ในเดือนต่อไปได้ข้างหน้า ก็มีความสุขของศิลปินในฐานะคนสร้างงาน นะครับขอบพระคุณมาก
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ไข่มากๆครับผมขอบคุณมากๆครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกับนักวันกับคุณมากคุณครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการเล่นะครับแล้วว่าหวังว่าจะให้กำลังแรงใจนะครับพวกเราศิลปินตายกันไปนานๆนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี เลยขอบคุณอาจารย์ไข่มากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องครับครับ ครับ